สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หยุดไป ใน ตอนนี้ มันเจ็บจนเกินรับไหว หัวใจ จงหลับไหล ไปเสียที มันผิดที่ฉัน เอง ที่เฝ้ารัก จนทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉัน เอง ที่ง่ายนะ ของตายคงมีความหมายแค่นั้น มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอ เก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอ ผิดไป สวัสดีครับสวัสดี สองพัน ท่านนะครับ ไม่ได้แต่งหน้าแดงฟิลเตอร์มันแดงนะหาฟิลเตอร์ใหม่ก่อน ฟิลเตอร์นี่เข้มเลย เอาไดโนเสาร์ป่ะล่ะ นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เมื่อวานไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากเก็บบ้าน ไม่ได้เล่น TikTok ไม่ได้อัพรูปอะไรเลยเมื่อวาน ผมเริ่มยาวแล้วครับ มีใครถูกหวยหรือเปล่าขอเสียงเศรษฐีหน่อย สวัสดีพี่เชี่ยวครับพี่เชี่ยวตำรวจสวัสดีครับพี่ คิดฮอดหลายๆครับไอ สวัสดีพี่ตุ่มลายเสือครับ ไอ้บ่มีเงินคำกำแก้วดอกลาบ่ได้ขี่สร้างงาคือจังผู้ใดบ่ได้กินพิซซ่าใส่สูทผูกไทยคือจังเขา ก็อายมันคนสัว มือของอายมีไว้ถ้าคีบยาสูบบ่คือมือของเขามีไว้ถ้ากอดเจ้า คันสิเอาอายไปเปรียบเทียบกับเขาอายก็เป็นคนสัว บัดปี บัดปี มอร์นิ่งครับ น่ารักจังมีแฟนยังครับยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีแฟนนะครับยังโสดอยู่นะครับ โสดพร้อมเปิดใจครับผม ป่านี้จังบาทหน้าบ่ อาจจะลองลองเบิ่ง สวัสดีครับพี่เข้มครับคิดรอในเข้มหลายๆครับผม ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี พี่เสกขอเพลงนี้นะตองอายนะครับ จดจำสายตา ว่าจะเย้ายอกยวนยีจำได้ดี สัญญาใต้ต้นบักขาม ทน เหตุงานอยู่เมืองกรุงเทพ เจ็บหัวใจคือคอนตอกนำ ย่านหนุ่มครูบ้านดอน เอาเงินมาอ้อนมาอำขึ้นลำลำย่านใจปราณีเปลี่ยนแปลง ฝากเพลงลอยล่องไป จากใจอ้ายนี้ หอดหูปลานี หากนี้เจ้าอย่าเพิ่งแบ่ง คอยอ้ายแน่บ่เกินหน้าแล้ง สัญญาสิมาขอแต่ง จงแพงแก้มแดงให้ดี ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้ สัญญาอายมาแน่ นอน สงกรานต์นี้ สัญญา อายมา แน่นอน ขอบคุณครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ไอ้เข้มขอเพลงจากพิเศษนิทานน้องอ้ายว่าสัน เด็ดจ้าไหนครับไอ้เข้มครับ กินข้าวยังคะยังเลยครับ ผมจะออกไปซื้อสิ่งที่ ยิ่งใหญ่ในชีวิตอีกครั้งนะครับ น่าจะ ยกระดับชีวิต คุณภาพของตัวตนของเราได้ก็คือผมจะไปซื้ออะไร รอติดตาม ผมจะซื้อมาหัดเล่นครับ รู้ไหมครับว่าอะไร วันนี้นะครับผมจะไปซื้อ โดเรมีฟาซอลลาทีโด สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำความสะอาดบ้านไปกี่ชั่วโมงก็เริ่มจากบ่ายสาม ถึงหกโมงเย็น สี่ห้าหกสามชั่วโมงครับ ช่วงบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สี่พันท่าน สวัสดีทั้งสี่พันท่านนะ นิทานอะไรนะจ๊ะได้ได้ครับได้ เปรียบกับเจ้า เป็นตัวละครตัวหนึ่ง อ้ายผู้หนึ่ง ที่เป็นตัวละครหลัก มีมือที่สามเป็นผู้ร้ายในบทความหัก ที่คอยเฮ็ดให้เสียหลักแทรกแซงเรื่องราวหัวใจ อยู่มามือหนึ่ง ฮักกันดีแต่เกิดเรื่องใหญ่ นางเอกผู้สาวของอ้ายเริ่มเปลี่ยนไป บ่คือเก่า คงเป็นมือที่สามนิรันดร์นามมาพังหาเขา คงสิเป็นย้อนเขา ที่เข้ามาในบท นิทาน พระเอกของเรื่องราว ออกตามหาถึงต้นต่อ บทผู้ร้ายเป็นไผนอ อยากสิพ้ออยากสิเห็น จนมือหนึ่งได้หูได้เห็นว่าเป็นไผ บ่แม่นย้อนเขาเป็นย้อนเจ้าให้ใจเขาไป เรื่องราวของบทผู้ร้ายเป็นนางเอกอ้ายทำร้ายอ้ายเอง เจ้านั้นมันเก่งคงบ่ฮู้ถ้าบ่ได้เห็น ตัวแสดงที่เป็น เจ้านั้นเล่นได้อย่างแนบเนียน เรื่องนิทานตอนจบสอนให้ฮู้ว่า หากว่าไผเข้ามา บ่ต้องระแวงบ่ต้องสับสน เมื่อสุดท้ายความฮักขึ้นอยู่กับคนสองคน บ่ต้องโทษอีกคน ให้โทษคนที่เป็นของเฮา ขอบคุณมากครับนิทานของอ้ายเร็วๆนี้ฮะเร็วๆนี้ master เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็เราติดตามว่าจะได้ถ่าย เอ็ม วี วันไหนนะครับ โอ้ หาว เพิ่งตื่นมาก็หาวเลย เออมีไดโนเสาร์ อืมถ้าเอามาใกล้ๆมันจะมีไดโนเสาร์ครับ มีความสุขมากที่ได้เห็นน้องไลฟ์สดขอบคุณครับ แม่บ้านเป็นพ่อบ้านครับ ถ้าใครได้เป็นแฟนนี่ ผมไม่ทำ <laughs> ถ้ามีแฟนเหรอ มีแฟนก็ช่วยแฟนทำมาสิ ใครว่างก็ทำ เล่นกีตาร์รอคู่เรานะครับใช่ครับ เดี๋ยวเขาเริ่มทยอยย้ายแล้ว ย้ายของแล้ว บ้านพี่ปายกับพี่นุกใครใกล้สุดบ้านพี่ปายใกล้สุดครับใกล้บ้านหลังนี้สุด ก็ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละเดินไปหากันได้ สวัสดีครับพี่เข่งนะครับ แค่นั้นป่ะ นี่ตัวเราคงคลาย ดังหมาเห่าเรือบินจนสิ้นใจยังไม่ได้ยน ไม่กวนใจให้มอง ไม่รักไม่ว่าอะไร คิดได้ฝ่ายเดียวก็พอใจ นอนอนอ ฉันเป็นสุขเหลือเกิน เดี๋ยวจะให้ดูนี่ ปัดกวาดเช็ดถู สวยงามมาก เห็นไหม Are you okay today วันนี้คุณโอเคไหม โอเคมากเลยผมโอเคมาก Yes I'm okay Yes uh today okay ใช่หรือเปล่า today คือพรุ่งนี้หรือไงวันนี้เหรอ พี่สาวมาอยู่ด้วยเวลาป่วยใครจะพาไปหาหมอแกม้วน เราก็แค่วิ่งไปเคาะประตูบ้านเขาประมาณนี้นะ <laughs> ก็อย่าป่วยสิ ต้องสุขภาพแข็งแรงแล้วแหละ ที่ไลฟ์สดคืออะไรก็คือ เมื่อวานไม่ได้ทำอะไรเลยเก็บบ้างก็เลยมาอะ มาไลฟ์สดทักทายที่เฟซหลักหน่อยนะครับ ไม่มีไม่ใช่เฟซตำรองเฟซส่วนตัว ลิ้วเตอร์หัว ฮาดีว่าลิ้วเตอร์หัว เอาแล้ว ประทับใจในที่ต่อน้องนุกที่น้องออฟถือแปรงล้างเราเพื่อขยันจริงๆอ๋อ ก็มันสกปรกก็เลยจัดการหน่อย ถ้าได้ทำแล้วมันจะไหลลื่นไปทำแบบอย่างมีความสุข เมื่อวานตื่นมาอาบน้ำพี่เขาก็ไปถ่ายงานแล้ว ทีนี้ผมก็ ต้องแกะเพลงเล่นวันที่สาม สี่ ห้า เจ็ดนี้นะฮะ ส่วนมากก็เป็นเพลงที่ มีเพลงใหม่นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ต้อง ก็ต้องแกะทีนี้ พอมันไม่มีอะไรทำเรามานั่งตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ มันเละเทะมากเลยบ้าน ก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้จะไม่ไปไหนแล้ว ก็เลยเก็บบ้านนะครับ ไอ้นกดิล่ะ ไปนั่มบ่
น่าสิไปอยู่
<laughs> ไปเราจะไปนั่มบ่ไปซื้อของเลย ไม่ได้ไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
รอซ้อมดนตรีทีเดียวเนาะ
อ๋อโอเค ไปยัง
ไปไลฟ์นานยัง
ไลฟ์ประมาณยี่สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวถือไปก็ได้
มามานั่งผมก่อน
เอาเอา
ฝากโป
ฝากอะไรนะ
ฝากอะไร
เดี๋ยวใส่ถุงเท้ากัน
เราก็จะไปอ้าวคุณมีหูไดโนเสาร์ตรงหัว
ไอ้ต้องเสาดิ
โอ้เห็นคือเว้ย เราก็จะไปเป็น ในเมื่อเราเล่นกีตาร์ไม่รุ่งใช่ไหมครับ เราจะไปฝึกเล่น เปียโนใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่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  เป็นพ่อบ้านที่ดีมันเก็บแค่นี้ตรงนี้ครับให้มันสะอาดเฉยๆตรงอื่นมันก็รก
เอ้ย
<laughs> อย่าไปชมมัน
ปาด
<laughs> นี่นี่นี่
สามชั่วโมงอันนี้มันของที่แบบเคลียร์ไม่ได้แล้วอ่ะ
<laughs> นี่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  ไม่ได้เข้ามาดูออฟนานแล้วออฟหล่อขึ้นมากโอ
ขอบคุณครับ
้ เขาโกหกโอ้ใส่เกลือไม่ตลอดเลยเว้ย
ใส่ใหม่ไปเรื่อย
เอาเตดเอาเตด
ไม่ใส่ให้ครบก่อนแล้วค่อยซัก
ปักปก ใส่เสื้อเดียวอ่ะซัก
ใส่เกลือไปมันสูงดิ
เอา คือเสียงสิไป ออกเดินทาง
เฮ้ยต้องดูดีหน่อยสิ
ไปไหน มา วันนี้เราจะไปซื้อ
ซื้อคีย์บอร์ด
ซื้อเครื่องดนตรีชนิดใหม่ของเราครับ
ใช่ เดี๋ยว
เพราะว่าเราจะไปฝึกเล่นคีย์บอร์ดกันแล้ว
สีสีดูของเลยนะ
ว่าตึงตึงดึงตึงดึงตึงตึงดึง ว่าครูเขาก็ แนะนำว่าคีย์บอร์ดก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หูเราฟัง หูเราฟังเสียงให้มันตรงคีย์ เราจะไปเที่ยวที่ร้านขายเครื่องดนตรีกันครับวันนี้ โอ้กว่านัก นี่ครับไปครับ เดี๋ยวเรา
แต่ส่วนนี้
ส่วนนี้เดี๋ยวผม
มันยังไม่หมดนะ
ดูแค่เสื้อผมไปก่อนแล้วกันนะครับ
ส่วนนี้ยังเยอะอยู่
ไปครับ
ไป
เดี๋ยวไปรับ พี่แอร์ก่อนนะ ไปไปพร้อมกันเลย กับข้าวอ่ะ เอาเหมือนเป็นโทรศัพท์
เอาข้าวตัวนี้ เอาไปออฟฟิศ อ๋อ
เป็นขนมเหรอ
กินก่อนบ่ล่ะ พี่ออนทำประตูให้ใหม่แล้วนะครับ บ้านหลังนี้ประตูนี่คือ ขยะที่ผมเก็บเมื่อวาน ดูครับเก็บคนเดียวครับ สุดยอดเลยล่ะ มันจ้าซะเหลือเกิน ไม่ได้รับแสงอาทิตย์แบบนี้มานานแล้ว ออกจากบ้านทีไรก็ห้าโมงเย็น ไดโนเสาร์เอาออกดูนะ
เห็นบ้านเราโดนตัดอีกหรือยังเนี่ย
สงสัยว่ะ
ไม่ได้บ้างไม่ได้ปาก
รุ่งอรุณแห่งความสุข
อรุณตรงไหนมันบ่ายสองครึ่งแล้วเนี่ย
โอ้อะไรใช้นาฬิกาอีกแล้ว เล่นไวโอลินเลยครับโอ้โหเครื่องทรายบ่
ออกเตะฟันครับ
เดี๋ยวผมจะซื้อเปียโนเช่นเดียวกันคีย์บอร์ดเพราะว่าอยากเล่นมานานแล้ว มันจะโรแมนติกมากเลยนะถ้ามีสาวๆมานั่งข้างๆแล้วเราเล่นให้ฟัง
โอ้โจโจ้ไหมเดี๋ยวผมให้โจโจ้มานั่งด้วย
โจโจ้บ่
ใช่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 
โจโจ้ให้เขาพักผ่อนไปก่อน ปากแดงมาก สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อเหรอครับพี่โอ เบอร์เบอร์ที่ไปใช้อ่ะ
ทำไมยีตาตามออฟ
เดี๋ยวไปส่งให้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไป เดี๋ยวผมส่งให้ครับพี่เดี๋ยวผมขับรถแป๊บนึง ครับครับ
อ่อย คีย์บอร์ดหรือเปียโนมันเป็นอะไรที่โรแมนติกมาก มันจะเป็นเพลงที่
แต่มันจะโรแมนติกมากถ้าเราเป็นคนเล่นนะ
ลึกซึ้ง ต้องเล่นเป็นด้วยนะ
ต้องเข้าใจว่าตอนนี้เราเล่นไม่เป็นนะ
อ่า โจโจ้สาวน้อยผู้น่ารัก
อะไรจริงเนาะออฟฟิศ เอ้า รถพี่วี่อ่ะ
สามบีบี ยังไงยังเราถอยไหมเนี่ย
ทำพีต้องหลูไปแล้วนะจะถอยทำไมเนี่ย ตรงไปเออ
เออ ต้องรูไปแล้วใช่ไหม
ต้องหลูไปแล้วต้องหลูไปแล้วพี่วีเนี่ยพี่วีเนี่ย
พี่บีพนมภูไทยไปไหนเอ่ย
ทำละครทำละคร เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เอาถอยถอยเขาซอง เขาจะถอย อ่ะเดี๋ยวเรา ลงสักหน่อยแล้วก็จะไปแล้วฮะ ใครคิดถึงออฟฟิศสิงบ้าง
ไปพาไปทัวร์หน่อยสิ
โอ้มันจ้าซะเหลือเกิน <laughs> รับแสง เอาเข่าลงไหมเอา รับแสงพระอาทิตย์นะครับ
หนีก็ต้องไม่เคยจอ
ฮัลโหล ข้างในข้างในปะล่ะ
มึงเขาวะ
เป็นสิ โอ้เราถึงออฟฟิศแล้วนะครับ มาเดินชมก่อน มีใครไหมเอ่ย อันนี้ห้องเล่นเกมของพวกเรา สวัสดีครับพิว มาแต่ ลอสแอนเจลิสก็เล่าลงสนามบินพี่ไปไหมครับ
ว่า
ว่าเดี๋ยว พี่บีออกไปเมื่อกี้ครับ สวนกับรถ สาม บี บี ที่ที่พี่ถอยให้นั่นแหละรถเก๋งคันนั้นแหละ
เอ่อเรื่องอินเทอร์เน็ตนี่คุยกับใครได้เนาะ
อ๋อสวัสดีครับ พกแว่นกันแดดโอเคโอ้เจ็ดพันท่านไม่อยากไปเลย ดูอะไรเนาะเจ็ดพัน ไปเขาจะไปแล้วโอเคแล้วเจอกันนะครับช่วง ไอ้กาวมีจักโมงอะไรอันนี้กี่โมงแล้วพี่อยู่ กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ บ่าย บ่ายสอง
บ่ายสองเท่าไหร่อ่ะ
บ่ายสองกว่าแล้ว
บ่ายสองกว่า โอเคบ่ายสองกว่าแล้วแล้วเจอกันนะครับโอเคบ๊ายบายขอบคุณมากครับ เจอกันช่วงเย็นๆแรงๆดึกๆก็ว่ากันไปนะฮะ สู้ๆทุกคนนะครับในวันนี้ก็มีความสุขนะครับ